สีที่คณะศิษยานุศิษย์หากได้กระทำบำเพ็ญเป็นทักษิณานุปทาน ขอได้น้อมเป็นพลวะปัจจัยเป็นตบะเดชะน้อมส่งถึงดวงวิญญาณแห่งหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจสู่สุคติภูมิสัมปรยภพตลอดกาลนานขอบพระคุณทุกท่านณโอกาสนี้เชิญท่านได้โปรดนั่งลงได้ครับ ต่อจากนี้ไปนั้นจะเป็นการทอดพระไตรบังสุกุล โดยจะได้ขอรับเกียรติจากท่านประธานในพิธี ซึ่งการนี้ได้รับเกียรติจากรัตนมหาอุบาสกข้าราชการผู้ใหญ่ที่เคารพนับถืออย่างสูงสุดเรียนเชิญท่านมนัสเสือเปรียวท่านรองอธิบดีกรมมหาดเล็ก 904 ได้ให้เกียรติเป็นประธานทอดพระไตรบังสุกุลณบัดนี้ขอเรียนเชิญท่านครับ ท่านมนัสเสือเปรียวนั้นเป็นผู้สนองงานในเบื้องพระยุคลบาทรับใช้ใกล้ชิด แห่งพระราชาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ท่านจึงได้ให้เกียรติสูงสุดในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพแห่งหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจในการครั้งนี้นะครับ และบัดนี้ด้วยความเคารพเกล้ากระผมขอประทานอนุญาตกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ได้โปรดเมตตาเป็นประธานในการพิจารณาพระไตรบังสุกุลณบัดนี้เราขอกราบอาราธนาครับสาธุชนทุกท่านโปรดยืนขึ้นโดยพร้อมกัน อ่านคณะสงฆ์ได้เมตตากระทำเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางตามวิถีซึ่งเป็นแบบอย่างแห่งสู่ความดีและบัดนี้พระมหาเถระจะได้เมตตาพิจารณาพระไตรบังสุกุล เราทั้งหลายน้อมประนมมือขึ้นด้วยใจกุศลผลบุญจะได้บังเกิดบุญอันประเสริฐบังเกิดไปกรัปนาผลแด่ดวงวิญญาณพระครูโอภาสวิหารกิจโดยพร้อมกันสืบไปนะครับ ในโอกาสบัดนี้กราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร อันได้โปรดเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการพิจารณาพระไตรบังสุกุลแล้ว หลังจากที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเมตตาเชิญไม้จันทร์ประธานเจ้าประคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชในการพระราชทานเพลิงศพและบัดนี้ท่านมนัสเสือเปรียวท่านรองอธิบดีกรมมหาดเล็ก 904 จะได้เป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพณบัดนี้ครับทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นอยู่นะครับ ครับวันนี้เกล้ากับผมกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ขอบคุณท่านมนัสเสือเกลียวรองอธิบดีกรมมหาดเล็ก 904 อันได้ให้เกียรติเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ และบัดนี้เราจะได้ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะจังหวัดลำพูน หลวงพ่อรองเจ้าคณะ ภาค 4หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าวาดพระสังฆาธิการทุกรูปได้เมตตาเข้าวางดอกไม้จันทน์ณบัดนี้ครับ ครับซึ่งชุดปกติขาวนะครับ ได้ตั้งสองแถวเลยนะครับ ศรัทธาชุดขาวทั่วไปแหวกแถวมาด้านข้างนะครับ ชุดปกติขาวขึ้นด้านบนศรัทธาชุดขาวทั่วไปมาที่พรมเขียวด้านข้างนะครับ ศรัทธาที่แต่งกายด้วยชุดขาวทั่วไปที่พรมเขียวด้านข้างเลยครับ มีพานขันโตกด้านข้างด้านบนนั้นชุดปกติขาวขึ้นด้านบนจิตการทานนะครับ ชุดขาวชุดสีดำสุภาพเข้าไปแหวกแถวด้านข้างจะมีพานขันโตก ที่พรมเขียวเลยครับชุดสีขาวสีดำสุภาพแหวกซ้ายเลยนะครับ ภาคตั้งใต้วางเลยเนอ ภาคตะวันออกที่อยู่เต็นท์ถนนกลางต้นวางเลยนะครับจะตั้งไว้ตรงรูปคไดพุลเนอร์ ภาคตั้งใต้ ภาคตั้งใต้นกหัดนะครับที่อยู่กลางโต๊ะเข้าวางเลยนะครับ เต็นท์ที่ถนนวางเลยเนอร์สถานที่อยู่เต็นท์ถนนภาคตะวันออกนกหัดตั้งหัวนกหัดวางเลยนะครับตั้งโต๊ะไว้เลยเนอร์ โจรสถานที่อยู่เต็นท์ถนนนะครับอยู่เต็นท์ตะวันออกหัวนกหัดลงมาเลยนะครับเนอ ลงวางดอกไม้จันทร์เลยครับ สาธุชนที่อยู่เต็นท์ที่ตะวันออกบนถนนลงวางดอกไม้จันทร์เลยนะครับ ระวังตำบลตัวเนอ
อืมไฟไหม้
มันฮ้อนแก่นะ ถึงว่ามัน ฮ้อนแก่
เออ
ใจดับใจดับ
อืม ข้าบ้านไข่โบเนาะ ข้าบ้านไข่โบเนาะเป็นโจกเป็นบุญเด้อ
เข้าสองแถวเลยนะครับผมเขียวนี่เข้าสองแถวเลย
สารเก็บมันเหรอ
มีหลังมุ่นหากองไปไหนอ่ะ
เออในกองเขาไปไหน
วันนี้ขอบคุณชมรมส่งสการ ชมรมส่งสการชมรมคนฮักภาษาวันนี้นำโดยแม่ประธาน ได้นำทีมคณะครูบาอาจารย์สมาชิกชมรมมาไม่ขาด วันนี้ส่งสการ .com วันนี้มหกรรมบอกไฟเนอร์แต่ว่าคุณลุงบรรจงมณีว่าวันนี้3-4 จังหวัดลำพูนเชียงใหม่ลำปางและลูกศิษย์จากอยุธยาคุณเนอร์ บอกไฟอย่างเต็มชุด แล้ววันนี้ไอ้อย่างที่งามก็จะมาโป่งเมื่อคืนนี้หมดวันนี้เต็มสูตร วันนี้13ติดหน้าโป่งวัดพระเนตรเนอร์ ชมรมฮักประสาทโป่งพระครูวิมลธรรมโมไทยวัดพระเนตรอำเภอขุนตาล ติดในจะโป่ง 4-5 ตี้นะครับ6 ตี้ด้วยกัน วันที่27วันนี้ขอบคุณคณะส่งสการชมรมคนฮักประสาทเขานะครับเนอร์คณะเดียวกันสู้ถูกใจถึงกันไปไหนไปกันตลอด ทีมงานสามัคคีขอบคุณนะครับ